หนูมีเหรียญหกเหรียญแล้วให้แม่แล้วให้หนูจะมีเกมให้แม่เล่น สามเหลี่ยมมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแล้วให้มันกลับด้านเป็นแบบนี้ นี่
เป็นหัวทิ่มอะเหรอ
ใช่ และและขยับได้แค่สองตรง
สองสองเหรียญเหรอ
ใช่แล้ว เป็นยังไง เป็นยังไง เป็นยังตอบสิ
สองรอบเองเหรอ
ใช่แม่หยุดก่อนแม่หยุดก่อน แม่
แบบนี้ได้ไหม
หยุด อะไร อะไรของแม่
อ้าวมันก็ไม่เป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ก็นั่นแหละมันไม่เป็นสามเหลี่ยม ไม่ใช่
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ทำไม นี่
อ่ะ
นี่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  เซมินิ
อ๋อ Incheon อ่ะไหนเอาใหม่เอาใหม่ดิเอาเฉลยตั้งแต่แรกเลย มันวางไงนะ อ่าเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม
แล้วก็
อินชอนบอกว่า
ตึ๊ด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 
อ๋ออ่ะทำเป็นสามเหลี่ยมกลับด้านนี้อ่ะ
เลื่อนขึ้น สามเหลี่ยมกับด้านก็เลื่อนขึ้น
แค่นี้ สองเหรียญอ๋อ โอเคครับ
แล้วก็นั่งลง
โอ
ลงขึ้นลง้ขึ้น
ภารกิจ complete ไหมเนี่ย
game over
<laughs> พ่อแม่แพ้เหรอ
ใช่